วันนี้มารีวิวถุงมือนะครับ ผมได้มาจากร้าน สามร้อยยี่สิบ สำเพ็งนี่ Crazy Bros หน้าตาแบบนี้เนี่ยเป็นลายธงชาติ อังกฤษ <laughs> จริงๆผมก็ไปดูถุงมือมาที่ร้านดังด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่แล้วอ่ะ มีแต่ไซส์เล็ก เข้าใจว่าน่าจะขายยากก็เลยต้องมาเลหลังกันอะไรกันอย่างนี้กันนะเนาะ เนื่องจากถุงมือราคาค่อนข้างแพง บางทีสี่ห้าพันหรือเป็นหมื่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะลงทุนเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ด้วยเนี่ย ผลิตภัณฑ์ก็ถือว่าดูโอเคนะ นี่ ป้ายแท็กเขา Crazy Boss หน้าตาแบบนี้ ผมซื้อก็คือรุ่น ซี แซด จี ห้าเจ็ดหนึ่ง <coughs> เขาบอกว่าเป็น Leather Glove เป็นถุงมือหนัง หนังจริงหรอไม่รู้เนี่ย แต่ผมว่ามันน่าจะหนัง พี ยู นะ อืม ไม่น่าจะใช่หนังจริงอะ แต่ไม่เป็นไร พันกว่าบาท แต่ว่านี่คือผมซื้อจาก Shopee นะ จริงๆ คือ สามร้อยยี่สิบ เพลงอ่ะ ผมก็ไปลองที่ร้านเพื่อความชัวร์ ผมใส่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ย ไอตัวนี้เก็บไว้ก็ได้ เอาไว้สำหรับแบบเผื่อหนีบเงี้ย หนีบปุ๊บอย่างเงี้ย ถุงมือหน้าตาแบบนี้ ก็สวยดีนะ จริงๆมันมีสีอื่นด้วย แต่ว่าสีที่แบบเป็นสีเทาอ่ะ แต่ผมว่าธงชาติมันก็ต้องแบบนี้ไหม สีไม่ได้ดูแบบเป็นหนังฟอกๆหน่อยอ่ะ ผมว่ามันสวยดีนะ เนี่ย ดูดิ เออ กาดถามว่าเป็นกาดแข็งไหมไม่ใช่นะครับ <coughs> ผมว่าอันนี้เป็นแค่แบบหนังเย็บ เป็นลอนๆเฉยๆ ไม่ใช่กาดแข็งก็คือถุงมือเหมือนสไตล์ urban น่ะ ใส่สบายๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นแค่ฟองน้ำธรรมดา อ่า เป็น urban น่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนังธรรมดาไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เออ ก็ ก็สวยดีอ่ะ แต่ว่าถ้าจะบอกว่า safety ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีกาด แต่ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะเนาะ ใส่สวยๆนะ เป็นถุงมือ urban น่ะ ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับ สวยดี อาศัยให้ดู มันจะเป็นลักษณะของ flip-flop ตรงนี้นะครับ สกรีนเอาไว้ด้วยว่าเป็น Crazy Bros นี่ตรงนี้นะอ่ะลองใส่ดู สวยดีอ่ะ ข้างในฉลากเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ข้างในฉลาก อืม ก็จะเขียนอะไรเป็น Crazy Bros ผมใส่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ งาน งานข้างในผ้าก็จะเป็นแบบเป็นผ้านะครับ ตะเข็บของตัวนิ้วอ่ะ ผมบอกเลยว่าก็ใส่แล้วก็สบายดีนะเนี่ย เนี่ย เออ นะสวยไหม ถุงมือก็จะใส่แบบว่าให้เหลือนิดนึง อ่าไม่ใช่แบบว่าโหชิดเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าแล้วมัน เวลาใส่แล้วมันอ่ะผมใส่สองข้างเลย เวลาใส่แล้วมันชน ปลายนิ้วไหมอันนี้ไม่ชนนะ เพราะว่าผม ซื้อมาแบบว่าเผื่อนิดนึงแต่จริงๆผมเป็นคนข้อมือใหญ่อะ มันก็กลายเป็นปัญหาเหมือนกันนะเวลาซื้อถุงมือมันไม่ค่อยมีไซส์ ยัดเข้าไปจนสุดแล้วนะเห็นไหมเนี่ย สุดแล้วนะเนี่ย นิ้วมันจะเหลืออยู่หน่อยนึงต้องเผื่อไว้เพราะเวลาเรากำคันเร่ง หรือว่ากำแฮนด์อ่ะ มันจะหดเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นเวลาเรา แบมืออย่างเงี้ยมันจะต้องมีพื้นที่เหลือนิดนึงไม่งั้นมันจะชิดมากเวลาเรากำแล้วมันจะชนสุดท้ายเดี๋ยวก็จะเจ็บ นะครับตัวถุงเนี่ยถุงมือเนี่ยผมว่าขนาดไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล มันเป็นของมันขนาดผมก็จริงแต่ว่า มันก็ต้องยอมรับว่าตรงฝั่งเนี่ยค่อนข้างแข็งอยู่นะ เนี่ยผมกำมาผมรู้สึกได้เลยว่ากำแล้วมันจะฟิตๆหน่อยไม่เหมือนเผงไม่เหมือนพวกถุงมือที่แบบ แพงกว่านี้เออ อันนี้จะรู้สึกได้ตรงนี้เลย มันจะตึงๆหน่อยแต่ผมว่าคงใช้สักพักนึงเดี๋ยวมันก็คงจะค่อยๆยืดนะครับ ก็ตามราคาแล้วนะ พันกว่าบาทแต่ถือว่าใช้ได้ไม่น่าเกลียด เพราะว่าผมกะว่าซื้อมาเป็นลักษณะถุงมือ urban ก็คือขี่ในเมืองอ่ะแต่จริงๆมันขี่ต่างจังหวัดก็คงขี่แหละ นะครับเร็วๆนี้จะไปซอนเทสแล้วนะรออยู่เนี่ยใบจองเนี่ย นะ หาอยู่เนี่ยตอนนี้ใบจองที่แบบว่าได้ส่วนลด สี่พัน เซลล์ยังหาไม่ได้เลยตอนนี้ไม่มีใครปล่อยใบจองเลยตอนนี้ผมเอาสีเทา ผมรออยู่เนี่ยถ้าเพื่อนมีก็ทักมาหน่อยนะ สีเทานะครับมีส่วนลด สี่พัน ตอนที่เขาจองกันช่วงแรกอะแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้จริงๆผมว่าสิ้นเดือนนี้ผมจะไปจองละ ขี้เกียจรอละ ส่วนลด สี่พัน อาจจะไม่มีแล้วก็เลยเออช่างมันจองก็ได้ไปต่อแถวรอเขาบอกว่าประมาณสองเดือนไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับ อืมประมาณนี้เพื่อนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ บอกเลยช่วงนี้ก็คือซื้อเขาเรียก accessory ของของแต่ง Zontes สามหกแปด จี มารอแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยวมารีวิวเพื่อนๆดูรอผมได้ของแต่งมาครบก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้รีวิวเพื่อนดูครบๆเลยทั้งที่ยังไม่ได้รถนี่แหละแต่รีวิวมาก่อน <laughs> วันนี้ไปแล้วนะครับยังไงเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการเด็ดคลิป วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ